สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้เราจะมาสัพเพเหระนอกเรื่อง อาร์ ซี นิดหน่อยนะครับ พอดีว่าสระที่เด็กๆเล่นน้ำกันใบเก่านะครับ มัน รั่วนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนใบใหม่ แล้วก็บวกกับว่าใบเก่ามันมีขนาดแค่ สอง เมตรนะครับ แล้วผมมีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ จะฝึกเขาว่ายน้ำด้วย ถ้าเกิดว่าใช้สระที่ใบใหญ่ขึ้น ก็จะใส่น้ำได้สูงขึ้น แล้วก็ตัวเล็กเนี่ยมันจะฝึกว่ายน้ำได้ง่ายนะครับก็เลยใช้สระขนาด สี่จุดสอง เมตร คราวนี้ปัญหาที่เจอคือระบบไหลเวียนน้ำของเดิมที่ใช้เนี่ย เมื่อปริมาณน้ำมันมากขึ้นอีกเท่าตัวกว่าๆนะครับ มันก็ทำให้น้ำเนี่ยสกปรกไวขึ้น คราวนี้จะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าน้ำมันปริมาณมากขึ้น ผมเปลี่ยนทีนึงนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผม ยิ่งถ้าวันไหนน้ำประปามันไหลเอื่อยๆเนี่ยนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องทำการทำชุดถังกรองน้ำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำกันแบบบ้านๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆพี่น้องท่านใดจะเอาไปใช้นะครับ มันจะได้ประหยัดเงินเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ถังที่ใช้นะครับ ไม่ต้องเป็นถังกระจกอะไรหลายตังค์นะครับ ไอ้พวกนั้นเป็นพันครับ หลายพัน อันนี้ผมถังเก่าไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันยังแข็งแรงอยู่นะครับ ผมเช็คแล้ว ไม่รั่วไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมนี่จอดทิ้งมาประมาณ สอง ปีได้นะครับผม ก็เอามาใช้นะครับ เพราะว่าปกติก็ใช้เป็นถังเก็บน้ำ แต่เปลี่ยนใบใหม่แล้วที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ใบนี้ก็เลยเอามานะครับ แล้วก็ตะกร้าผ้าเนี่ยครับ เก่าก็ได้ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเราทำการตัดให้ตรงเนี้ยนะครับ มันมีพอดีกับก้นถังนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตะกร้าเนี่ยคว่ำลงไปนะครับ พอตะกร้าคว่ำลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีผ้ากองหนึ่งชั้นนะครับผ้ากองหนึ่งชั้น แล้วก็อาจจะใช้ฟองน้ำกองของของของพวกทำตู้ปลานะครับ โดยเฉพาะอีกหนึ่งชั้นหุ้มไว้ เสร็จแล้วก็จะเอาพวกหินกรองน้ำต่างๆ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมซื้อมาทำการล้างแล้วนะครับ หินพวกนี้ก่อนใช้ต้องล้างก่อนนะครับ เพราะว่าหินพวกนี้มันจะมีเศษหิน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะมี ถ้าเป็นหินเฉพาะที่เขาใช้กันจริงๆเนี่ย มันจะมีคาร์บอนนะครับ เป็นแท่งคาร์บอนกลมๆดำๆนะครับ ซึ่งแท่งคาร์บอนเนี้ยมันคือตอนเขาใส่มาให้เราเนี่ยเขาไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าเกิดเอามาใช้เลยเนี่ยครับ มันจะอันตรายมากนะครับผม ผงคาร์บอนพวกนี้เข้าร่างกายไม่ได้นะครับ ต้องล้างให้สะอาดนะครับผม นี่ผมล้างไปแล้วห้าน้ำนะครับ เดี๋ยวจะล้างอีกสักสองรอบก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องใช้หลอด ยู วี ฆ่าเชื้อนะครับ น้ำ น้ำก็จะสะอาดนานขึ้นนะครับผม เราจะใช้น้ำได้นานแบบนานมากนะครับ ถ้าดูแลดีๆเนี่ย เป็นเดือนไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ สามสี่ เดือนนะครับผม แล้วแต่ความสะอาดของน้ำนะครับ ถ้าดูแลน้ำไหลเวียนน้ำดีๆนะครับ อยู่ได้ยาวๆนะครับผม เพราะว่าเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งไม่ได้เสียแค่ค่าน้ำนะครับ เสียเวลาในการเปลี่ยน บางทีคือถ้าเราต้องการจะเล่นหรือเด็กๆจะเล่นแล้ว แต่ว่า มันน้ำมันยังไม่เต็มมันก็เล่นไม่ได้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็สั่งตัวปรับอุณหภูมิในน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีอากาศเย็นๆเนี่ยน้ำมันก็จะเย็น ถ้าเด็กๆลงไปเล่นแล้วอากาศมันเปลี่ยนแปลงไวนะครับ ร่างกายรับไม่ได้เด็กๆก็จะเป็นหวัดนะครับผม ก็จะไม่ดีนะครับ คราวนี้น้ำทำให้สะอาดแล้วคนเล่นก็ ก็เล่นแล้วก็ต้องไม่ป่วยไข้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมให้ดูอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ซื้อท่อไม่ได้ซื้อก๊อกไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะมันจะต้องมีการซื้อท่อด้วยนะครับ คราวนี้ที่ตัวถังเนี่ย จะทำเป็น ระบบ มันทำได้สองระบบนะครับ ระบบน้ำเข้าข้างบนนะครับ แล้วไหลออกข้างล่างนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือน้ำเข้าข้างล่างแล้วไหลออกข้างบน ผมจะทำแบบที่สองนะครับ เพราะว่าถ้าทำน้ำเข้าข้างล่างไหลออกข้างบนเนี่ย ตัว ยู วี เนี่ยมันจะฆ่าเชื้อน้ำได้ครบมากกว่านะครับ มากกว่าที่เข้าข้างบนแล้วไหลออกข้างล่างนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะทำเป็นระบบ ก๊อกน้ำทิ้งด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้ไปเนี่ยบางทีสิ่งสกปรกจะนอนก้นใช่ไหมครับ เราต้องการให้ระบบไหลเวียนดีที่สุดก็ต้องมีก๊อกน้ำทิ้งก็คือบางทีก่อนที่เราจะไหลเวียนน้ำเราจะเปิดน้ำทิ้ง นะครับ แล้วก็ชุดน้ำเข้าอาจจะขยับขึ้นมาข้างบนหน่อยหนึ่ง ชุดน้ำออกก็อยู่ด้านบน โอเคครับ พอตอนน้ำออกมาเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับ เพราะว่าผมจะเอาตัวถังเนี่ยตั้งอยู่บนบ้านชั้นสอง และอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ให้น้ำเนี่ยไหลลงกลับมาที่สระเองนะครับผม คราวนี้สระก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคครับ เอาทำแบบลงลงทุนครั้งหนึ่งก็แบบใช้ให้มันดีๆไปเลยแบบ ปลอดภัยแล้วครับผม โอเคครับ เพราะว่าสภาพน้ำนะครับ สัก น้ำใหม่ๆนะครับ พอใส่เล่นไปสักสามวันนะครับ ก็จะเริ่มเป็นตะไคร่เริ่มมีความสกปรกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไม่รู้ด้วยว่ายุงเยิงอะไรลงไปไข่อะไรเงี้ยครับผม มันก็จะยิ่งเป็นแหล่งเพาะยุงลาย แต่ถ้าเราไปทำเป็นระบบหมุนเวียนนี้ก็ตัดกังวลไปได้นะครับ เพราะว่ามีการฆ่าเชื้อ มีการไหลเวียน มีการกรองนะครับ มีหินกรองน้ำเฉพาะนะครับ พวกยุงต่างๆ พวกนี้ก็จะไม่มีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ อาจจะใช้เวลาสักหลายวันนะครับผม ครับผม part สองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตอนสองนะครับ ตอนที่ล้างหิน พวก เอาไว้กรองน้ำพวกนี้ต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ผมล้างไปทั้งหมดประมาณเจ็ดน้ำนะครับ น้ำก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนน้ำสุดท้ายก็ค่อนข้างใสนะครับผม เนี่ยครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกะละมังนี่ครับ นี่คือหินต่างๆที่เราจะใช้ ตัวฝาถังล้างเรียบร้อยนะครับ ตัวถังก็ทำท่อน้ำเข้า ท่อน้ำระบาย แล้วก็ท่อน้ำออกเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำกรองนะครับ มีตั้งแต่เบอร์หยาบนะครับ เบอร์กลางๆ แล้วก็เบอร์ละเอียดนะครับผม แล้วก็ปิดด้วยตัวผ้าขนแกะนะครับ ผ้าขนแกะมันจะ อมฝุ่น อมสิ่งสกปรกได้ดีที่สุดนะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เหลือการ ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวถังขึ้นไปไว้ที่ชั้นสอง แล้วก็เริ่มเอาการติดตั้งนะครับ ส่วนตัวตะแกรงก็บ้านๆนะครับ ตอนแรกผมจะเอาตะกร้า คราวนี้ตะกร้ามันค่อนข้างมีความอ่อน นะครับ ที่เป็นพลาสติกค่อนข้างมีความอ่อน ก็เลยใช้มีมีพัดลมที่ไม่ได้ใช้อยู่หลายตัวนะครับ ก็เลยขโมยตะแกรงพัดลมแม่มานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวบรรจุเสร็จเรียบร้อย ก็จะลองทดสอบ ใช้ปั๊มน้ำปั๊มน้ำเข้าไปในถังนะครับ แล้วก็ให้มันผ่านการกรอง แบบล่างขึ้นบนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบกัน ครับผม นี่นะครับ น้ำ ที่จะลองทำการ ผ่านตัวกรองนะครับ จะว่าจะบำบัดได้ขนาดไหน อันนี้ น้ำเนี่ย เปิดมาประมาณ อยู่ในอยู่ในสระเนี่ยประมาณ สิบสี่ วันแล้วนะครับ ผมเป็นระบบไหลเวียนน้ำผ่านกรองเล็กที่ผมทำเองตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผม แต่เวลาที่ เด็กๆลงไปเล่นหลายๆคน มันก็จะมีคราบเหงื่อคราบ ขี้ไคลของตัวเรานะครับ พอลงไปเล่นมันก็จะแบบตกลงไปในน้ำนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ย ผมมีแผ่นที่ไว้คุมสระอยู่แล้วนะครับผม เพราะถ้าเกิดว่าไม่คุมสระเนี่ยน้ำจะสกปรกค่อนข้างไว แล้วก็จะมีปัญหาพวกยุงพวกอะไรด้วยครับ อันนี้ก็คือว่า รอบนี้ก็เลยสั่งตัว คุมสระตัวนี้มานะครับ เพื่อจะได้ตัดปัญหาเรื่องยุงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ต่อสายขึ้นไปใช้ตัวถังนะครับ ตัวถังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ด้านชั้นสองนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู บนถังกันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมทำแค่นี้ก่อนนะครับ ผม ค่อยๆไล่ทำกันไป ยู วี เดี๋ยวค่อย ขยับทำกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับหลอด ยู วี แต่ว่าหลอด ยู วี เนี่ยใส่ไว้ในถังเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่เดินสายไฟนะครับ อันนี้คือสายไฟมันค่อนข้างที่จะเดินสายไฟยาวครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไปดูข้างบนถังกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในถังกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ รูน้ำออกอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเอา รูปปั้นจระเข้นะครับ มาวางทับ อ่า ผ้าขนแกะนะครับผม นี่นะครับ ก็น้ำที่ เอ่อขึ้นมาด้านบนก็ค่อนข้างใสสะอาดนะครับผม อันนี้ยังไม่ผ่าน ยู วี นะครับ ถ้าผ่าน ยู วี ก็จะฆ่าเชื้อไปอีกนะครับผม แล้วก็ที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือ เอ่อ เวลาน้ำ ไหลลงด้านหน้าด้านล่างนะครับ ได้ยินเสียงเดือดดูจุ๊บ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 ไหมครับ เราก็จะได้ออกซิเจนลงไปด้วยนะครับผม ก็เท่ากับว่าออกซิเจนพอกระแทกลงไปที่บ่อนะครับ ก็จะมี พอกระแทกลงไปที่บ่อน้ำก็จะมีฟองน้ำขึ้นมา ก็จะทำให้การบำบัดน้ำดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีออกซิเจนหมุนเวียนในน้ำได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ประหยัด อ่า ไม่ต้องซื้อ ปั๊มออกซิเจนลงสระด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ปั๊มเนี่ยหมุนเวียนน้ำในสระนะครับ ทำให้พวกตะกอนเนี่ยมันหมุนวนแล้วมากองรวมกัน เราจะได้ดูดทำความสะอาดพวก ตะกอนในน้ำได้ง่ายนะครับผม โอเคครับ สรุปผลว่า work นะครับใช้ได้ที่เหลือก็คือ รอดูน้ำหลังจากการ ผ่านกองนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับผม ก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายก็คือว่าเป็นน้ำที่ยัง ที่ที่เพิ่งจะเปิดนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการหมุนเวียนขึ้นมาผ่าน ตัวถังกรองนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์ ยู วี นะครับ ซึ่งผมจะต้องซ่อนเอาไว้ใต้หลังคา เพราะว่าเผื่อฝนตกอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำการเดินสายใหม่ตัดสายนี่นะครับ แล้วก็ต่อสายให้ยาวเข้าใต้หลังคา เพื่อหลบความชื้นหลบฝนนะครับ โอเคครับผม แต่ ยู วี นี่เอาไว้เป็นโปรเจกต์หน้านะครับ อันนี้เอาแค่ ถังกรองน้ำก่อนนะครับผม พวกหินกรองนี่ โอ้มีประโยชน์นะครับ ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยแหละ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ทำไมเราต้องซื้อหินภูเขาไฟหินเซรามิก เม็ดคาร์บอนเลยครับ อันนี้คือโอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับ เพราะว่ามันทำให้น้ำนั้นใสสะอาดขึ้น แล้วก็ กรองได้ดีนะครับ ทำให้น้ำมีคุณภาพนะครับ โอ้เข้าใจแล้วครับว่าทำไมคนที่เขาเลี้ยงปลาเนี่ยต้องใช้หินเฉพาะนะครับ โอเคครับผม